ก็มองกระจกทุกวันเนาะมันก็รู้สึกเราหดหู่นะ <laughs> ก็เลยว่าเห็นโฆษณาค่ะอยู่ใน YouTube วันแรกเหรอ ก็ ชาๆไม่เจ็บ อันนี้ไม่ได้ดมยาสลบหรืออะไรด้วยนะ ขอแบบไม่หลับเลย สบายๆค่ะ แล้วก็มีปวดแผลนิดหน่อย ช่วงคืนแรกต้องมีเป็นธรรมดา มาทำแผลนี่วันที่2แล้ว เล่นกีฬาค่ะ อะไรก็ได้ที่เรามีเวลาให้เขาอะแล้วก็ทานพวกวิตามินเสริมบางตัวที่พออายุขนาดเราเนี่ยมันก็เริ่มสร้างเองไม่ค่อยได้แล้ว ก็ต้องเสริมเข้าไป ที่นี่เหรอ ก็ดูแลบริการดีนะคะ หลังจากทำแผลหลังผ่าตัดแล้วก็นัดมาทำแผลนี่ก็มีอบแผลให้แห้งไว มีฉีดยาสระผมให้ดีค่ะ แม้กระทั่งแต่งหน้าด้วย
สวยไหมคะอันน้องสวยไหมคะอันน้องสวยขึ้นไหมอันน้องทำแค่ตา สวยไหมคะหน้าน้องสวยขึ้นไหมดูสวยขึ้นใสๆน้องไปเฟซล็อกมา